ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชม วันนี้ท่านผู้ชมผมมาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับวันนี้ผมมากับใครบ้าง วันนี้ผมมากับทาง น้องแบงค์ บ่าวเขียดแล้วก็น้องอุ๋งอายนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาขอต่อนะเพราะว่า อ่าปู่ขุนหาญที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผมท่านผู้ชมนะมาท่านผู้ชม อ่ะสวัสดีครับผมน้องแบงค์
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
เราสบายดีไหม
ครับ
สบายดีอยู่
ครับ
อืม แล้วก็เป็นไงได้มาหาที่ปู่ขุนหาญครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคนะอืม นะครับอ้าวปาดพูดดีไหม บ่าวเขียนสวัสดีครับ
นี่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับผมวันนี้
มาปู่
ปู่ใช่ไหม
ปู่หาญครับ
วันนี้เขียด วันนี้เขียดก็เลยว่ามาด้วยจะได้มารักษาความปลอดภัยด้วยใช่ไหม
ครับ
เอาเป็นอพปรเหรอ
นี่
อ๋อ บ่าวเขียดเป็นเป็นได้นานหรือยัง
โดนแล้วครับ
โดนแล้ว นะเอาเอาเอาเรียกรถอะไรมา สามแปดแปดสองเอสลอยนะครับผมนะร้อยเอ็ดเอ้าอุงไอไปไหนอุงไอสวัสดีค่ะ ปาดเอาเลขมาด้วยแปดสามอ้าวบอแน่เลยครับผมอุงไอเป็นไงวันนี้ลูก ที่ปู่ขุนหาญใช่ไหม วันนี้มาขอโชคขอลาภที่ปู่ขุนหาญอุงไอมาด้วยมี เอฟ ซี ว่าอยากเจออุงไออุงไอมาแล้วนะครับผมเนาะไป ไปเตรียมของมาอุงไอเตรียมของเตรียมอะไรมาได้ยินข่าวว่าวันนี้นะท่านผู้ชม วันนี้ บ่าวเขียดบอกว่า จะฟ้อนลำที่หน้าศาลปู่ใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้ฟ้อนคนเดียวใช่ไหม ฟ้อนยกทีมบ่าวแบงก์กับอุ๋งอายด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เราอุ๋งอายก็อยากที่ฟ้อนน้ำอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับกับที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับอ่ามาขอปู่ งวดงวดนี้ อ่างวดวันที่อะไรนะหนึ่งกุมภาพันธ์นี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ อ่าขอต่อเลยนะครับกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญที่อันนี้คือปู่ขุนหาญแห่งแรกกับปู่ขุนหาญแห่งที่สองเหมือนเป็นเหมือนเป็นปู่องค์เดียวกันเหมือนคล้ายๆว่าปู่สื่อกันได้นะครับมาขอโชคขอลาภกันเลยนะครับท่านผู้ชมเด้ออ่ะ ผมอายเปิดกันแล้วเร็วอ่ะเดี๋ยวอันขั้นขั้นตอนแรกเด้อ เดี๋ยวผมจะให้ทำความสะอาดก่อนน้ององค์อายกับบ่าวแบงค์บ่าวเขียดเด้อนะครับผม นี่เลขหางประทัด นี่เลขหางประทัดของคนอื่นเขามาจุดแต่ว่าเลขหางประทัดผมที่ผมจุดอยู่หน้าปู่ นะครับอ้าวองค์อายเร็วบ่าวเขียดทำความสะอาดก่อนเด้อนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดที่หน้าที่ศาลปู่ก่อน อันดับแรกนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะมาขอกัน งวดงวดนี่นี่ท่านผู้ชม นะครับ โอเคตามนั้นครับผมท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับ จะเริ่มเด้อสี่ห้าหกกับสามสองเงี้ยท่านได้ออกเด้จุดประทัดกับจริงเจ้ายังไม่ออกงวดนี้บ่แน่ครับนะครับกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับมาขอเพิ่น นะครับผมไปโอเคครับเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมนะ ก็วันนี้ท่านผู้ชม หนุ่มอาร์มคนเดิม อุ๋งอายน้องแบงค์แล้วก็บ่าวเขียดนะครับ วันนี้ตั้งใจมาขอโชคขอลาภปู่ขุนหาญแต่นึกยังไงไม่รู้มาอยากมาอุ๋งอายก็อยากมาด้วย แต่วันนี้มีจุดพิเศษนิดนึงพิเศษยังไง วันนี้บ่าวเขียด น้องแบงค์อุ๋งอาย จะลำหน้าศาลปู่นะครับ เออจะลำหน้าศาลปู่ เพราะว่าตอนยุเฮียนเบาเขียดเบาเขียดวะไอ้ อยากลำลำให้ปู่ไหม แม่นวะ ลำให้ปู่ไหมก็ยังเป็นไปอยากลำให้ปู่ปู่ใดล่ะปู่ปู่ปู่ยังเกาะปู่หาร
ผู้หาร
ปู่หารนะเป็นว่าปู่หารนะครับแต่วันนี้บ่าวเขียดจะมีแต่ก่อนเราเขียดจะลำคนเดียวนะ กลายเป็นมีมีบ่าวแบงค์มาด้วยมีอุ๋งอายขึ้นมาด้วยจะได้มาลำหน้าศาลปู่นะครับวันนี้ท่านผู้ชม หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับกับน้องอุ๋งอายเดี๋ยววันนี้นะ จะจุดเลขธูปเขย่าเซียมซี แล้วก็จับเลขไข่ เนาะแบบว่าเนาะอ่า อ่าองค์อายเอาเอาจานมาลูกจานมาเตรียมของเนาะ อ่าเตรียมของไหว้ปู่นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้พากันมา ตั้งใจมาขอโชคขอลาภกันได้ดีงวดงวดนี่ท่านผู้ชม อ่านะครับ ไหว้แจกขนมนะลูก อ่า หมูเจ้ากับขอปู่เอาเด้ออ่าแจกขนมไหว้ปู่เด้อ
ระวังนะ
เออเอาเอาใส่นี่ อืมแจกขนมไหว้ปู่น้ำ จานคน เออโอเค แล้วมีมีข้าเจ้า มาไหว้ปู่แล้วเด่นอ่ะ เอาออกหมดเลยเอาหมดหมดเลยลูก นี่แกะขนมให้ปู่ด้วย อันนี้อุ๋งอายซื้อมาเองเด้อมาไหว้ปู่โดยตรง นะครับอืม แล้วก็ บ่าวแบงค์
ครับ
เป็นยังไงบ้างขอ ปู เป็นหวบจังปูสีหายบ่งวดนี่
หาย
เบิ่งส่งบ่
เบิ่ง
แม่นบ่
แม่นครับ
คือแบบมั่นใจจักจักเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าครับ
เก้าสิบเก้า
แม่นครับ
แล้วอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งไปใส่ เป็นยังไงอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่ง อยู่อยู่บ้านครับ
เอาเป็นยังคือว่าอยู่บ้าน เอาเอาถามเนี่ย
ไม่ค่อยมั่นใจครับ
บ่ค่อยมั่นใจอ๋อเพราะไงทำมาหาปูนี่ปูก็หายอยู่แล้ว
แม่นครับ
เอาไงเขียนไหว้ปูลูกขนมแกะเลยแกะใส่เลย เบ้าเขียนว่าที่มั่นใจปูสิให้โชคปะ
ให้เลยครับ
ให้แท้เบ้าเขียนว่าให้แท้ เดี๋ยวให้องค์อายจัดการนะครับท่านผู้ชมเด้อ องค์อายเป็นอยากมากขอโชคขอลาภเองเลย อืมฝาน้ำแดง ฝาน้ำแดง สี่สอง สี่สองนะครับ
สี่
กระบุงหัวเปิดออกมาแล้วขอเป็นหูอยากเบิ้ง นะครับ อ้าวตกลงใครจะเป็นคนล้วงไข่ ให้จะมีคนจุดเลขธูปคนหนึ่งล้วงไข่คนหนึ่งแล้วก็อ่าเขย่าเซียมซีหนึ่งคนอ้าวใครจะล้วงไข่ องค์อาย อ้าวองค์อายก็ได้สองหนึ่งนะอ้าวใครจะเขย่าเซียมซี ฮะ ตกลงยังไงเนี่ย แบงค์เหรอเอาแบงค์ขออีกทีบ่าวเขียนเป็นคนจับเลขธูป เอาไงวางไว้ตรงนั้นลูกอืม ตกลงโอโอโอเคไหม โอเคนะ อืม มาขอบอกกล่าวปู อ่ะต่อไป นะต่อไป ชึบแบงค์ อ่ะอายุ มากราบมาไหว้มานี่ เซียมซีมาไว้ต้นนา นะครับ เอาดิเอาจอดเอาไปปูน้ำ อืม โอ้ลมแห้งเลยท่านผู้ชม ลมแรงนะครับผมนะอืม อ่าหายไว้ลูกลมแรงลมแรง เออนี่ไฟแช็กมาอยู่เอาเบาเกียร อ่ะ จับหนึ่งอัน บ่าวแบงค์เขย่าเซียมซีใช่ไหม
ใช่ครับ
อุงอายจับเลขไข่นะครับ ยกใส่หัวตะก่อน ยกใส่หัวดีๆแล้วก็จับก็ เออขอปุยดี ยกขึ้นอีกเออ แบบจับจับเดี๋ยวไม่ต้องให้ตาเห็น เอามือรวมไปเลย อืมคือนี่ รวมเล็กๆนะเปียงเออไหนเนี่ยเอาโอเคมาแล้วท่านผู้ชม บ่าวเกตเป็นคนจับเองนะครับมาปิดฝามาเลย อืม จุดจุดก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ห้องห้องร้อนนะ
อืม อืม
ร้อน
ร้อนเลย เอาบ่าวเขียด บ่าวเขียด บ่าวเขียดปักถูกแล้วกัน เอาแบ่งไปปักถูกกันลูก โอเค โอเคจุดถูกอยู่มาอายลูก จะจุดถูกให้ ระวังมือระวังมือเด้ออ่อนเด้อ ปักดีๆ โอเค อ่ะอ่ะมาให้ เพิ่นเขาเจ้าเลี้ยงงัวเพิ่นก็เลยมาอืมเสียงโม่ไส้เจ้าเพิ่นเลี้ยงงัว อ่ะ องค์อาย
ไปออกไป
อืม สั้นลงสั้นลง อ่า อืม อันนี้ อ่ะตัวนี้ไปเลย คือกัน ปึ๊บ นะ ระวังเด้อระวังเด้อ แบ่งเบิ้งเบิ้งเบิ้งกันนะเด้อเดี๋ยวถูกมันทีดีเด้ หลุดไปเด้ มานะครับท่านผู้ชม มาบอกกล่าวพร้อมกันนะครับผมท่านผู้ชมเด้อกับศาล เจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชมนะมาครับผม สาธุ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ขุนหาญลูกหลานหนุ่มอามคนเดิมน้องอุ๋งอายน้องแบงค์บ้าวเขียด มื้อนี้นี่มาขอโชคขอลาภปู่เด้อปู่เด้อ อ่ามาขอโชคขอลาภปู่หลังปู่ที่ให้โชคให้ลาภเพิ่น กันไปหนึ่งหกหกหนึ่ง หรือเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อปู่เด้ออ่าเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภจากปู่อยู่ เด้อปู่เด้องวดนี้มาขอปู่เนี่ยก็คือจากงวดวันที่ของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อปู่เด้อเอาปังๆตรงๆปังๆมื้อนี้น้องอุ๋งอายกับน้องแบงค์กับน้องเขียด ที่ได้มาลำเนาะ มาลำเด้อปู่เด้อ อ่ามาลำต่อหน้าศาลปู่นี่ละ งวดนี้ปังๆเด้อปู่เด้อสาธุ อ่ะระวังไฟแช็กด้วยลูกเด้อ อึบ อืม
อืมได้ครับ
โอเค อ๋อ เขาเจ้าเลี้ยงงัวอีกท่านผู้ชมเพิ่น เพิ่นอยู่นี่เพิ่นเลี้ยงงัวกันหลายดิเลี้ยงงัวเขากับปล่อยเขากับเพิ่นก็มา มาอยู่นี่กันนะครับเอ้าแบงค์ ขายเงาเซียมซี นะครับเขย่าเซียมซีให้น้องแบงค์นะครับเขย่าเซียมซี นะครับ ลงมาจับไข่นะ เดี๋ยวค่อยจับไข่ โอ้ถูกไหมท่านผู้ชมผมจับถูกมือแดงหมดเออ นะครับ การถูกแดง โหลดรอบใหม่แดงไปที่ <laughs> โอ้เดี๋ยวผมชมเลยเอาดีดี ปึ๊บ หมายแรกครับผม ตัวเดียว ศูนย์ครับ โอเค อ่าหมายแรกนะครับ เดี๋ยวยกใส่หัวเดี๋ยวก่อนยกใส่หัวเดี๋ยวก่อนเออบอกก้าวปูอ่า ดีๆหมายที่สองครับ วันนี้ได้หนองแบงกับเงาสารปูมือนี่เทียแรกนี่ว่ามันเพิ่นเอาที่ให้กันเลยนะท่านผู้ชม ดีๆเออ โลนไหนเนาะประเทศ ดีๆตั้งใจขย่าขย่าเนี่ย เออได้เลยเออไปเลยไปเลยสีออกแล้วไป หุ้ยสอง หมายเลขสองครับศูนย์สองครับ ตัวเลขนี้ไม่ได้ออกโดนเลยไม่เห็นออกโดนแล้ว อืม สอง โอเคปึ๊บ ศูนย์สองยัง ศูนย์สอง หกครับผมหรือศูนย์สองเก้า นะครับอ่ะโอเคครับ อ่ะอุงอายไปที่นี่ ไอ้อุงอายจับเหล็กไข่ จับเลขไข่พ่อจะให้เอออ่ะ ลูกไข่เน่าไข่เน่าแล้วก็เออตา ปึ๊บลูกแรกครับ ลูกแรกได้มาหมายเลขหกครับ ตรงที่ที่วะ หกนะครับ อ่ะ อ่ะ ลูกที่สอง หกตรงกันอยู่ ลูกที่สองได้มา หมายเลขหกครับผม หกคือเก่า อ่ะ คนไหนเออ เออหกสองเด้งเหรอ ลูกที่สามครับ ได้มาหมายเลขสอง ตรงกับเซียมซี่แบ่งศูนย์สองหก หกสองอ่าหกหกสองหรือเก้าเก้าสองท่านผู้ชมแต่น้องแบงค์ได้อะไรศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
หรือศูนย์สองเก้า แม่นครับท่านผู้ชม โอ้ยแล้วเราไม่อีกตัวหนึ่งที่ไทย เออไม่อยู่น้องอุ้งอยเนาะอ่ะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวค่อยอ่า มาดูเลขทูบดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาดูเลขทูบเด้อ เอาเดี๋ยวให้เลขทูบไปใหม่มันก็เก็บไม่ไกลไม่ไป
ไกลไปแล้ว
เดี๋ยวไกลไป
ไกลแล้ว
เออเดี๋ยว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  เอาเอาจะหน่อยหนึ่ง ตัวใดวะ นะครับเมื่อกี้น้องแบงค์เขย่าเซียมซีได้ศูนย์สองหกหรือศูนย์สองเก้าอุงอายจับเลขไข่ได้ หกหกสองหรือเก้าเก้าสองนะครับท่านผู้ชม นะครับเบิ้งว่าปูเพิ่นใจงวดงวดนี้ท่านผู้ชมที่เป็นยังไงแต่ว่าเลขทูบเนี่ย เลขทูบเอาเขียดลองขานให้ เอฟ ซี ฟังนี่ได้ทูบไหน หืมมาที่นี่ หืม
นี่คือหกว่ะ
ไม่เลขมันตัวไหนบอกบอก เอฟ ซี เลย
นี่
บอกมาเลยบอกมาเลย ตัวไหน หนึ่งสองสาม
ห้าหกสาม
ห้าหกสามบ่าวเขียดบอกนะครับ คือบ่าวเขียดบอกเห็นที่จริงเลขทูบไม่ใช่ห้าหกสามนะแต่แต่แต่เขียดหลุดออกมาว่า ห้าหกสามนะครับแต่ที่จริงแล้วเลขทูบเป็น สี่เก้า สี่เก้าแต่ว่าอีกตัวหนึ่งคือตัวไหน ให้ดี ไอดูนี่ลูกตัวไหน
อืม
สี่เก้ายัง
แปดเหรอ
นี่เก้าหาหรือเก้าแปด
แปดหรือสอง
หรือเก้าสี่เก้าเก้า
มันเหมือนจะเป็นหัวกลม
อืม
เอากลมๆว่าเก้าหรือแปด
แม่นบอก
แม่นครับ
เดี๋ยวบอกกันก่อน ท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับเหลือเหลือตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียว กับว่าหัวเป็นซี่เก่าอย่างเดียวล่นล่นอีกก็ได้มัน คิดมันว่าแปดป่ะ เก้าหรือแปด
คุณแบบ
เดี๋ยวนะ พ่อเดี๋ยวนะมันคล้ายๆเป็นสามดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเด้อมันเหมือนตัวไหน ไม่บอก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 ให้ เอฟ ซี ฟังดิ หาหน้ามันดิดิ
มันเหมือน
ตัวไหนตัวไหน
มันเหมือนเลขแปด
ฮะ
มันเหมือนเลขแปด
อุ๋งอายบอกว่ามันเหมือนเลขแปดเอาแบงค์มาไม่หมดแล้วครับผมท่านผู้ชม สี่เก้าอะไรไอ
สี่เก้า สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปดหรือสี่หกแปดนะครับท่านผู้ชมเลขทูบนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพามาส่องอีกรอบหนึ่งนะครับ แม่บาลายชัวร์ครับสี่เก้าแปดหรือสี่หกแปดครับ อ้าวท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เบาเขียด ใช่ไหม เบาเขียดใช่ไหม หมาเหรอ หนักใช่ไหม หนักใช่ไหม เบาเขียดน้องแบงค์องอายไปเดี๋ยวไปเต้นกันครับผมโอเคครับตามนะครับ เอานะครับเดี๋ยวก็วันนี้มีน้องแบงค์มีอุ๋งอายนะครับแล้วก็เบาเขียดนะครับเอาหันหน้ามาเลยเร็ว นะครับ ก็วันนี้จะเต้นรำนะครับหน้าที่ศาลปู่ขุนหาญกันสามคนอ้าวหันกลับไปเลย โอเคครับผมเชิญรับชมในการแสดงครั้งนี้ได้เลยครับผมโอเคครับ สวัสดีสวัสดีครับผม <laughs> นะครับผมนะก็วันนี้ท่านผู้ชมนะครับผมเนาะโอเคครับ เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ อ่าหลังจากที่อุ๋งอายกับบ่าวแบงค์นะครับ กับบ่าวเขียดเดอร์ได้เต้นแล้วนะครับผมเนาะ มาขอโชว์ขอลาปูแล้วเดี๋ยวมาดูเลขธูปกันผมท่านผู้ชมนะ เป็นสี่เก้าแปดนะที่เห็นกัน นะนี่ ท่านผู้ชม สี่เก้าแปด ถ้าว่าสี่เก้าแปดกับสี่หกแปดนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคครับผมตามนั้นครับ เอานะครับท่านผู้ชมนะครับก็ กับปู่ขุนหาญนะครับหรือนะครับท่านผู้ชม ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับใครอยากจะบูชาองค์ปู่ขุนหาญนะครับผมนะนี่ครับ องค์ปู่ขุนหาญมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมใครอยากจะบูชาองค์ปู่ขุนหาญนะครับบารมีโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับกับที่องค์ปู่ขุนหาญนะครับผมนะ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม จะได้กล่องแบบนี้ไปสวยๆงามๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมก็นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นแบบนี้อ่า ด้านหลังก็จะเป็น อ่ายันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอ่า ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ปู่ขุนหาญ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมอ่าก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับอ่า แล้วก็ด้านหน้าปู่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับผม สวยๆนะครับองค์สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ อืมโอเคครับผมท่านผู้ชม นะครับ ก็กับที่ อ่า ปู่ขุนหาญนะครับใครจะบูชานะครับองค์ละสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับเพื่อจะนำเงินส่วนนี้มาเทปูนมารวบรวมเทปูนให้ปู่นะครับหลังจากที่ ได้เทดินเป็นที่เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็เหลือแต่การเทปูนอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมเด้ออาท่านผู้ชมครับเอาตามนั้นแหละครับผมนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมกับบ่าวเขียดเนาะ แล้วก็บ่าวแบงค์น้องแบงค์นะแล้วก็หงอายนะ นี่ครับหลังจากที่เต้นเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะนี่ครับ ได้มาเทปูนที่เออไม่ใช่เทดินเออนะครับเทดินที่หน้าศาลปู่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเห็นไหมหลังจากเทดินแล้วปุ๊บขอสีลาดปูน ลาดปูนจนหอดปูนเลยเป็นสี่เหลี่ยมปูน หลังจากที่ลาดปูนเสร็จก็จะติดแสงโซลาร์เซลล์ให้ปู่สถานที่ตรงนี้ อ่าสวยงามนะครับให้พื้นที่มันนี้ให้มันสวยงามนะครับสว่างไสวอยู่บ้านเพลินนะครับนี่ครับผม นะครับผมนะอ้าวโอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับกับกับทางป้าต่อยคนมีเซนต์มาวินชาแนลนะครับหรือพ่อตอแหลคนเดิมนะครับขอให้โชคดีการสุขุทุกคนเด้อนะครับสำหรับวันนี้น้องอุ๋งอาย กับ น้องแบงค์บ่าวขีดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม อุ๋งอายโชคดีครับสวัสดีครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ